สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการลืมบอก ผมจะเปลี่ยนชื่อรายการเป็นรายการ GSPR นะครับหรือ Gun Simple Review นะครับ วันนี้ครับเราก็อยู่กับเกม Assassin นะครับ โอเค ลืมคุณตะวันไปนะครับ วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวนะ จะมาหาญาติหมาโคกันนะครับพร้อม
ใช่ครับ
มาเฉือนปั๊บ โอเค เนี่ยคนแรกครับญาติหมาโคครับ
คือ มัน
มีตังค์ปะวะ
คือมันไม่รู้นะครับว่าตัวเองคือมาโคอะ
นะผมโดตังก่อนแล้วค่อยให้เราไปปล่อย
โอเคครับ
มันทำไมของมันเยอะจังเลยเราไม่ปล่อย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยโคตรกันคนละ เฮ้ย แล้วก็จะมาตามหาญาติหมาโคกันต่อนะจ๊ะเจอแล้วญาติหมาโค เฮ้ยเยอะญาติหมาโค
ตอนนี้คุณเจอโซนนอนอยู่ มือ กูขัน
ญาติหมาโคใช่ไหม เสร็จแน่ญาติหมาโคญาติหมาโคญาติหมาโคเรียบร้อย ตัวตังต่อฮะ
บอส บอกคุณผู้ชมได้ดิว่าเล่นอะไร ก็บอกใช่ปะโอเค
ว่า ยับโยนทิ้งไปครับ
แล้วบอกเขาด้วยว่าเขาเล่นอะไรอยู่เผื่อ
เขาเล่นคือ Call of Duty อยู่นะครับ
ป่าไม่ใช่เขากลัว
ดูแล้วเขาก็แกเล่น Call of Duty อยู่ไม่ใช่หรอ
จะบอกเนี่ยเห็นเดี๋ยวแม่งงงกันว่าเฮ้ยอะไรกันวะ
หาย่านมาโคต่อนะครับ เราไม่เจออะไรนะครับ
อืม
บางคนอ่านเส้นย่านมาโคแต่มันกวนประสาทผมมา แบบเฮ้ยนี่เป็นไงเกี่ยวได้ นี่คือ Assassin ผมลืมบอกนะนี่คือ Assassin's Creed ภาคล่าสุดนะครับ มองหน้า
เฮ้ยต้องเรียกว่า
นะครับ
โอแล้ว
นะครับแล้วเราจะทำให้ย่านหมาโคปรากฏตัวโดยการไปโดตังนะครับแล้วบางทีย่านหมาโคมันจะปรากฏเองนะครับ
ลุงแก่แล้ว
โดตังครับโดตัง ตังนะครับตังครับ ตังครับโอเคแล้วย่านหมาโคมันก็จะโผล่มาครับ
Yes Mr.
ไม่โผล่นะครับยังไม่โผล่นะแสดงว่ามาแล้วครับย่านหมาโค
มา
มาแล้วโอ้มาแล้วย่านหมาโคมาย่านหมาโค ไม่โดน <laughs> โอ้กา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  ย่านหมาโค ย่านหมาโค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  มีไหม หมดละ
แม่งดูจากไหนวะ
เรียบร้อยย่านหมาโคหลับ โอเคครับเราหา ย่านหมาโคกันต่อครับโดตังนะครับ มีไหม ย่านหมาโคเต็มเลย มา
แล้วมึงไม่ใช่ญาติไอมาโค
ไม่ใช่ครับผมชาล็อกครับ
มึงกดดีใจทุกคนเลยเฮ้ยเหล่าเล่
โอ้ยไม่โดนไม่โดนกากา
เออ
เมื่อไหร่จะโดนวะเร็วๆดิ ไอ้ยานหมาโคยานหมาโคเป็นแต่ผู้หญิง ใส่
หยิบ
ยานหมาโคใช่ไหมยานหมาโคยานหมาโค
มั่วดีกว่า มั่ว
กระตุกเลยโอเคครับรู้สึกว่าชานี้จะหมดยานหมาโคจะไม่มีแล้วครับเราก็ไปต่อนะครับ โอเคไปต่อเอา โอเค ยานหมาโคจะอยู่ไหน
โอ้ยตอนนี้เขาถูกระดมยิงอยู่จากมิสเตอร์
เฮ้ยนั่นไงยานหมาโคเจอแล้วยาฮู
อยู่ได้ไงวะ
เจอละยานหมาโคเสร็จเลย
มาเลยแฟงไป
นะครับยานหมาโคใช่ไหม
อุยแขน
ยานหมาโคยานหมาโคไอหมาโค
เอ้ยเอ้ย
<laughs> สะใจ
ไป
ประกาศลาน้องเมเกอร์ด่านายหลวงด้วย ไม่ควรอยู่
อะไร
ไม่ควรอยู่ตกไปตกบนหลังคาเนี่ยแหละ หายานหมาโคต่อครับ
ด้วยบนหลังคาตกลงมาตายาหม่อง
ใครจะมอง 20กล่องก็ไม่หายใช้เกินอายดูด้วย
ผม วะ อีเกิลไอ อีเกิลไอ
ก็ถูกปะล่ะ
ใน prototype อ่ะจำได้ปะ
อันนั้นมัน
ใน prototype อ่ะ
ฟูเดอร์ไอเขาเรียกฟูเดอร์ไอนะ เอาไปด้านไหนวะ
แม่งเหมือน Eagle Eye จริงๆอ่ะ แม่งสแกน
แล้วนี้เราก็
เด
ต่อไปนะครับเราจะหาย่านหมาโคกันต่อนะครับ
เอ้ยระเบิด creeper I hate you
เกี่ยว อะไรกับคนเดอร์ที่มันมี creeper ด้วยคนล็อกอะ
ไม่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 
เจอละย่านหมาโค
ไม่หรอก creeper คือมันมั่วจากไมครับ
ผมเจอละย่านหมาโค
อุ้ยตรงหน้ากูเลย
นี่ครับนี่คือพวกเรานะแต่ผมรู้ว่าพวกนี้มันคือย่านหมาโคฉะนั้น เปลี่ยนดาวครับ
รู้ได้ว่าใครย่ามาโควะ
เป็นมิดสั้นนะครับ
เฮียแหลก
เปลี่ยนมิดสั้นขึ้นมาครับแล้วก็
แหลก
จับไปหนึ่งดอกปาดคอมาแล้วก็เจอแล้วละ
อ๋อช่วยด้วยแหลก
มาย่านหมาโคมาเลยครับมาครับใครมากัน
หายแหลก
เอาไปครับ ไอ้ย่านหมาโค ย่านหมาโคไอ้ย่านหมาโค ใหญ่ โอ้ยไอ้ไข่ คนอื่น
ทำไมไม่ฟ้องพี่เบย์อะ
ย่านหมาโคหลับแล้วครับ แป๊บนึงนะครับ โอ้ยเอาเส้นเลือดล้นเลยพวกไอ้นี่มองย่านหมาโคใช่ไหม
ได้ไปกู พี่เบย์เฮ้ยเอ้ยเป็นไรเป็นไร
มองมานี่
ก็
ต่อยทีนึง เรียบร้อยย่านหมาโคหลับแล้ว
โอ้ยปืนกล
หมาโค
จะสั่นเกี่ยว
เอ้ยอย่าจกมาอย่าจกมา อย่าจกมาเราต้องโดนนะโดยาจก โดยาจก คาน ครับเราเอ้ยเจอละย่านหมาโค
โอ้ยเอ้ย
ย่านหมาโคอยู่ไหนวะเห็นแป๊บ
ตุยตูดแม่งเลย
ๆย่านหมาโคเจ้าอยู่ไหนน่ะเจอละ
เอ้ย ไป
ย่านหมาโค
ญาติมาคือ
Get out ให้ฉันออกไปให้ฉันออกไป
คือมา
เรียบร้อย
ญาติมาโคมันก็ญาติเองไม่ใช่เหรอ
อะไร หาเรื่อง
ป่าวะ
หาเรื่องเป็นคน
มีการแสดงผลสำคัญ
นะครับเรียบร้อยได้ตังค์ โอเคครับเราก็จะมาปล่อยปลากันนะครับอันนี้เราจะมาปล่อยให้คนดูนะครับจงเพลยเอาไม่รู้
โอ้ย ตู
อะไรวะเนี่ยมวนตัวลงโคตรเทพอะ นี่ลงโคตรเมฟโอเคครับเราก็จะไปหาญาติมาโคนต่อนะครับ
มัน
โอเค มาครับเราหาญาติอาโคกันต่อญาติมาโคอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ นะผมเจอละ เฮ้ยโต นั่งแบบนี้ญาติมาโคชัดเลย
เดี๋ยว
ไม่ใช่รู้สึกจะไม่ใช่ละ อย่างไงเจอละญาติมาโคญาติมาโค
บอส
ญาติมาโค ญาติมาโค เรียกพวกมันด้วย พวกเราไม่ใช่
เฮ้ย
เพื่อนพวกเราไม่ใช่ญาติมาโค
ในคอมมูนิตี้มันมี SMG ที่หัวเกียร์นะ
โอเค เพื่อนเรามาช่วยแล้วครับ
ไม่แน่ใจว่าไม่แน่ว่า
ขอโทษที่เสียงสกายรบกวนนะครับมีคนโทรมาผมนะครับ
ติดดิ
ติดไม่ได้ครับเล่น Assassin อยู่ มาเร็วๆ นี่เตะไข่คนอื่นอีก ไอ้เลวไอ้เลวไอ้เลวเตะเตะเตะมา
เอนเดอร์แมน
เฉือนทิ้ง
เอนเดอร์แมน
โอเคครับเสียงสกายรับแล้ว
เดี๋ยวไลท์จะเป็น
ลุกขึ้นมาเดี๋ยว เฉือน เอาให้หลับเอาให้จอด เมื่อไหร่มันจะตายวะ เร็วตายเลยเลยวะ ไม่ตายโอ้เกียนกิน เอา เรียบร้อยครับท่านหมาโคลับ โอ้ยน่าจะรอดนะเคลียร์ขอบคุณมากนะฟู แล้วก็จะไปหาญาติมาโคนต่อ
ลง SEO
อยากเข้าไป เข้าไปปะ โอเคเอากันต่อไปหาญาติมาโคนต่อ
ป้า
อย่าญาติมาโคจะอยู่ไหนข้าจะไปฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้เจอแล้วญาติมาโคไอ้นี่ของแท้เลย เตะไข่ คอ หลับ หาต่อญาติมาโค ตาลายเอา ญาติมาโค ญาติมาโคญาติมาโคอยู่ไหน เฮ้ย หลุดแมปเจริญ โนโอ้โหหลุดแมป ตายอนาถ บาลาบาลีลามิสยูสเปนไม้ไล่ลาโออเล็กซิโอมิสปินไล่ลาว
You stay me right round, baby right round.
เรา เบบี้ไล่ลาว ที่เจนี่เรา นะตอนนี้นะครับ Assassin เกมของผมใครที่รู้ที่ปรับเสียง Assassin ก็ช่วยบอกหน่อยครับผมยังไม่รู้นะครับ แล้วก็รับสมัครนะครับทีมงานนะครับ ทีมงานหาเสียงทุย <laughs> ทีมงานหาเสียงเจริญ ทีมงานอะไรวะ ทีมงานตัดต่อนะครับ โอเคครับเราก็จะมาหาญาติหมาโคนต่อนะครับมีใครมั่ง หน้ามีเต็มเลย โอเคไปหาญาติหมาโคกันเลย นะเจอละ นี่กระโดดไปไหนอะ ตกตาม ญาติหมาโคอุ้ยไอ้นี่ ญาติหมาโคญาติหมา ญาติหมาโค ญาติหมาโคญาติหมาโคมา ญาติหมาโค ญาติหมาโค เรียบร้อย คนนับ ญาติหมาโคเรียบร้อย <laughs> ญาติหมาโคตายไปหมดก็ดีแล้ว กิกะ เฮ้ยเจอละญาติหมาโค ยุ้ย เฟล
กูเจอยามาโค แล้วเมื่อไหร่จะเจอไอมาโค
ไอมาโค
ยามาโคนานแล้ว
นี่ไงเจอละไอมาโค
ดูได้ไงมาโค
ยืน
เฮ้ยเครื่องบินอยู่บนฟ้าด้วยว่ะ
รำคาญว่ะ นี่ไงมาโคเต็มเลย ไอ้นี่ยานมาโค นี่ไงเจอละมาโคเนี่ยตัวเบอร์เริ่มนี่ไงผมเจอมาโคแล้วครับ เนี่ยไอเนี่ยละมาโค แล้วต้องมาฆ่าไอ้มาโคนี่ก่อนนะครับแล้วเราจะ
ใช่ปะ
นะครับ ผมบอกฆ่ามาโคนี่ก่อนนะครับแล้วคลิปก็จะจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แต่คราวหน้าไปต่อพูดไพรกันนะ <laughs> ไม่จบแค่นี้หรอกแต่ขายหมาโคต่อไป โอ้เอียไอ้ยะนั่นใช้ปืนด้วย โคตรโหดเอา ไม่ไหว โอ้เขาจบรายการพอดีนะครับสู้ไม่ไหวนะครับ
โอ้ย
หัว ขาชี้ฟ้า
ขับเข้าไปขับเข้าไปครับ
โอเคครับผมถ่ายแล้ว